สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ BS ทุกๆคนนะคะ วันนี้จะชวนน้อง
โซดาครับ
โซดานะคะ เดี๋ยวจะส่งไปเดบิวต์กับพี่ยงนะคะ รู้จักพี่ยงปะพี่ยงทรงยศนะคะพอดีว่าน้องมาหาก็เลยเออชวนน้องมา react ดึกด้วยดีกว่า จะได้ป้ายยาน้องด้วยนะคะสำหรับ BUS เพลงใหม่ค่ะ สุขสันต์วันคิดถึง Happily Missing เธอก็ต้องเคยเจอสิ BUS เลยนะ นี่คือวง T-pop แห่งยุคเลยนะ
ไม่เคยเจอ
อ่ะ มาดูค่ะ เปิด Full HD แล้วเราไปกันเลย Next เหรอ Next กับใครอะจีนวุกอ๋อฮะโอ้โหคอปเปอร์หล่อมาก พีมหล่อมากโอ้เอเอสว่างวาบอ่ะให้เธอดูว่าเธอชอบคนไหนนะตอนจบ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าคนนั้นชื่ออะไร ขุนพลค่ะ รู้จักขุนพลปะ
รู้จักแต่ทีมวัสสุ
อ้าวพีมาซูโอเค
เพราะว่าเล่นบาสเหมือนกัน
อ้าวคนเล่นบาสเหรออ๋ออันนี้ main เขาชื่อคอปเปอร์เดชาวัฒน์เป็น vocal ที่สุดของที่สุด โอ้โห มึงแค่ไปปะ มึงแค่ไป แค่ไป แค่ไปพี่บาสอันนี้หนุ่มจุนี่ไงพี่มาสุเพิ่งรู้นั่นเองว่าเธอเล่นบาส
ก็เล่นบาส
อ๋อจริงเหรอ
เคย
เคยเล่นบาสเคยเล่นพัดเล่นบาสกับพี่มาสุนะคะเออนี่ค่ะ main เราคอปเปอร์เดชาวัฒน์หล่อมาก ขออนุญาตให้น้องเขาทานข้าวไปนะคะเดี๋ยวเจอกันแต่ react วีดตาม feel ดิฉันนะคะอื้อหือเอลูก
ตอนนั้นเขายังไม่ดังไง
สมัยเรียนสวนกุหลาบเหรอ
ใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็ยังเรียนสวนกุหลาบอยู่ อืม
จบออกมาแล้วไม่ใช่หรอ
ยังน้องอยู่ม.6ใกล้จะจบแล้ว อันนี้ชื่อเจนวูกเป็นเกาหลี มึงดีมากวายมึงเชื่อกูว่าถ้าเพลงอย่างเงี้ยกูฟังทั้งวันเลยนะเอาจริงๆฉันคิดถึงเพลงแบบนี้เว้ยเพราะว่าบัสทำเพลงว้ายไทยชยานนท์
หล่อมาก
หล่อไหมแปลว่าเธอน่าจะชอบทรงนี้ เธอชอบทรงแบบไทยๆแบบหน้าไทยๆอ่ะ น้องไทยก็คือชื่อไทยแล้วก็หน้าไทย นี่ค่ะ มาคริสว้ายแล้วทำไมถึงให้น้องใส่เสื้อสีขาวกันขนาดนั้นนะฮะทำร้ายหัวใจหม่าหมีกันเกินไปเปล่า อุ๊ย เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึง Buzzing Thailand EP แชร์บอลเวอร์ เธอชิงช้าแบบไม่ใช่ชิงช้าสวัสดีสวัสดีปีใหม่มาก ตอนนี้คือแบบหลาย ๆ ค่ายเนาะหลาย ๆ วงอะปล่อย MV ที่มันเป็นแบบวายแบบปีใหม่ อือหื T-Pop ไทยแห่งยุคที่สุดของที่สุดของที่สุด Official และ main ดิฉันค่ะ
โอ้โห
พิมวสุ พิมวสุและ next เชิ้ตอ่ะ เอาจริงๆนะสำหรับเรารู้สึกว่าผู้ชายใส่เชิ้ตอ่ะเซ็กซี่กว่าผู้ชายใส่ยืด ไม่รู้ทำไมอ่ะมันรู้สึกเซ็กซี่กว่า
งงเลย
สุขสันต์วันคิดถึงเธอนะคะคิดถึงแม่ๆทุกคนนะคะ คือมันแบบวายดีไปหมดอะ แล้วมันไม่มีอะไรผิดเลยเธอดูดิ ทุกอย่างมันคือถูกต้องตามบริบทของความเป็นบัสอะ โอ้โห มึงเพลงอย่างนี้กูฟังได้ทั้งวัน เราเป็นคนชอบเพลงกึ่งช้ากึ่งเร็ว และมีแรปผสม ดีค่ะดีสุดๆสิ่งที่ชอบที่สุดของเพลงนี้คือ vibe นะคะเข้าใจคำว่า vibe ปะ vibe อะ vibe แปลว่าบรรยากาศอะ
อืม
บรรยากาศของเพลงมันอะ นั่นแหละบรรยากาศของเพลงมันแบบมันสมัยใหม่ มันดีมันเห็นความหล่ออะคือมันโชว์ความหล่ออะแล้วมันหล่อกันสะใจกันทุก12คนเลยอะ มันคือขาดใครไม่ได้อะ BUSSIS 12อะเข้าใจปะ แล้วคอปเปอร์กูก็หล่อเหมือนเดิม
โหตายเลยช็อตเนี่ย
เนาะ คนนี้ชื่อขุนพลก็คือคนที่เล่น ไอเนี่ยไงแปลรักฉันด้วยใจเธอไง
อืม
ใช่ที่ว่าเล่นคู่กับบิลกินพีพี แต่น้องก็เป็น center วงนี้ โหพี่แป๊บนึงนะพี่ภูอันนี้คือหนุ่มจุฬา หนุ่มจุฬาที่ถูกต้องปะ แต่อันนี้กูยอมค่ะ
ใกล้เกินไหมอะ
ทาปจุฬา
ถ่ายใกล้เกินอ่ะ
ถ่ายใกล้เกินแต่ว่าหล่อเกินด้วยอ่ะตอนเนี้ย ไทยชยานนท์ เดี๋ยวนะหยุดนะแป๊บนึง ใครนอนตัก ใครนอนตัก next อ๋อคอปเปอร์กูคิดว่าไทย โอเค ซึ่งแต่ละคนเขาก็จะมีคู่ของเขาในแง่ของศิลปินเวลาแบบแฟนคลับจิ้นอะ ซึ่ง <laughs> น้องๆแรกๆก็แบบ ไม่ค่อยอยากให้จิ้นเว้ยแต่ว่าทุกวันนี้เขาพอเข้าใจได้แล้ว มันดูไปเรื่อยๆแล้วเวลามาเห็นความสัมพันธ์มันก็จิ้นเองอะเธอเข้าใจปะ เออ ทุกอย่างมันก็โตขึ้น ส่วนคนนี้ก็คือพี่อลัน พี่อลันก็คือเป็นพี่ใหญ่ของบ้านของพี่ทุกคน แล้วก็ พี่อลันเนี่ยจะเป็นแบบ บอกกับแม่ๆทุกคนว่า ให้ผมเป็นแบบ เป็นลูกชายได้ไหมแต่ว่า หุ่นพี่อลันน่ะก็คือบึกสุดๆ โห เน็กเอ้ย เหมือนกำลังจะบอกอะไรกูสักอย่างหนึ่งดูซอยซีนี้ดูซีนี้นะ เอเอ และเน็ก เหมือนเน็กกำลังมองหน้าไทย แล้วไทยก็ตอบรับ กระเทยเนาะ มันจิ้นมันจิ้นเหมือนผู้ชายอยู่ด้วยกันแล้วมันจิ้น
จิ้นทุกคู่อ่ะ
จิ้นหมดกูจิ้นหมดทุกอย่างกูจับจิ้นหมด น่ารักค่ะน่ารักมากหวานดีมาก ความรู้สึกเหมือนฟังเพลงภาพเราแต่ภาพเรามันจะเศร้ากว่า อันนี้จะมีความเป็น เร็วขึ้น สนุกขึ้น สวัสดีปีใหม่มากขึ้นดูเป็น outing เป็น outing ออฟฟิศทาดา ดูเป็น outing วง มากขึ้นซึ่ง ไม่ต้อง story อะไรเยอะเลยค่ะ แฟนคลับอยากดูอย่างเงี้ยแหละ Happily Missing You โอ้โหเห็นไหม เนี่ยเรา พี่ยงกับแสงส้มเนี่ย กูตายทุกช็อตเลยอะเนี่ยแสงเนี่ยอู้ และนี่ พี่วสุ ลูก น้องโตขึ้นมากแล้วอะ น้องโตมากกูก็แก่ขึ้นมากเช่นกันอะ ไม่อยากให้น้องโตเลยอะ เวลาเห็นน้องโตแล้วกูรู้สึกว่ากูแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน ฝากไว้ด้วยนะคะอ่ะ ให้เลือกปักเมนหนึ่งคนเดี๋ยวรอ12คนแล้วเดี๋ยวให้เลือก ผู้ชายแบบไหน type ไหนคือ ผู้ชายที่แบบ taste ที่ชอบ เอ้ยแล้วเราจะให้ผู้ชายมาเลือกผู้ชายได้ไงอ่ะ หมายถึงว่าในมุม fanboy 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 โทษนึงนะ อ่ะไม่หันหน้าให้กูอีก จบละ พี่ยงทำไมไม่จบให้หนูจบแบบเห็นหน้าให้หนูสิพี่ยง อ่ะไม่ได้เลือกนะกูทีนี้ เอารูปที่เห็นหน้าทุกคนนี่อ่ะให้เลือกหนึ่งคน อ่ะคิดว่า ผู้ชายคนไหนในมุม fanboy ชอบที่สุด หนึ่งคน
ยังไงอ่ะคือ
แบบในมุมเธอว่าเธอ
อ๋อที่ใครแบบดู
รสนิยมเธอชอบ
ที่ใครแบบดูแบบโอเคเดี๋ยวเข้มที่สุด
ไม่ในมุมที่เธอชอบอะแบบ taste รสนิยมที่เธอชอบ
ก็ทีมวัสสุ
คุณพีม พอมาเล่นบาสเหตุผลง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
อืมเล่นบาสเหมือนกัน
ผู้ชายเขาไม่มีเหตุผลอะไรเยอะแยะนะคะเขามีเหตุผลแค่นั้น มีเพื่อนเล่นบาส
แค่นั้นนะ
นะคะ ค่ะนั่นแหละก็ขอบคุณมากๆค่ะฝาก เราอะทำ playlist BUS ไว้แล้วนะคะ BUS Because of You I Shine นะคะใครที่ อยากดูย้อนหลังช่องนี้ที่เป็น BUS อะก็ไปย้อนดูได้นะคะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย